ไปต่อกันที่การสร้างความ ลดความเหลื่อมล้ำนะครับในการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทนะครับสำนักงานบังคับคดีจังหวัดปัตตานีเสริมสร้างประสิทธิภาพด้านการบังคับคดีการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทและลดความเหลื่อมล้ำในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ ที่โรงแรมซีเอสปัตตานีนายสนั่นสนธิเมืองรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเปิดโครงการเสริมสร้างประสิทธิภาพด้านการบังคับคดีการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทและการลดความเหลื่อมล้ำในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ประจำปี 2566 ซึ่งสำนักงานบังคับคดีจังหวัดปัตตานีร่วมกับภาครัฐและเอกชนจัดขึ้นเพื่อเพิ่มโอกาสในการเจรจาระหว่างเจ้าหนี้และลูกหนี้ลดการถูกบังคับคดียึดหรืออายัดทรัพย์สินอำนวยความเป็นธรรมลดความเหลื่อมล้ำและให้ประชาชนเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมมากขึ้นโดยมีประชาชนที่มีสถานะเป็นลูกหนี้และผู้สนใจเข้าร่วมนะครับกิจกรรมมีการบรรยายให้ความรู้การให้คำปรึกษาด้านกฎหมายการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทระหว่างประชาชนกับหน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชนโดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับมาตั้งโต๊ะเจรจาไกล่เกลี่ยเช่นกองทุนกยศธนาคารออมสินธนาคารอาคารสงเคราะห์รวมทั้งบริษัทภาคเอกชนด้วยครับ